งานนี้เกิดแน่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตีด้วยนะก่อนอาอาโอเคครับ วิดีโอครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตีด้วยนะครับในเพจมีนะครับผมขอบคุณครับ เกิดทุกคนครับ นะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองมางานนี้กดเข้าไปในลุงตีตำแหลกเลยนะครับ
อยากกิน อยากกินส้มตำมา
ผมตำมันก็รอลุงตีตำแหลกก่อนดิเออ ลุงตียังไม่ตำมาตอนเนี้ยเออ
ติเหมาอย่างเดียวเลย
เมาเออเอาลุงตีไม่ไม่เมาก็ตำไม่ได้ สังเกตคำนะครับอันนี้งานบวช เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะตัดให้สวยเลยเดี๋ยวจะไปลงให้ชาวบ้านเขาดู อ้าวเนี่ยสวยงามมากคนเนี้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ่า ในหัวสวัสดีครับ ครับผม ทุกคนโดนหมดครับ YouTube Facebook คงกดเข้าไปดูนะครับทุกคนอยู่ในนี้หมดเลยครับผม
ลง TikTok เลยนะ ขาดหนูอ่ะ
พี่นั่งนี่ไม่ไป
คลิปนี้เข้าไปดูเลยลุงตีตำแหลกเจอทุกคน
อันนี้อันนี้อันนี้ผักขัวเนี่ยผักขัวผักขัว
อะไรลุงลุงตีตำแหลก
อืมพิมพ์เข้าไปเลยเจอหมด
อ๋อ อุ้ยหนูออกอ่ะ
อ่าไหนนะไหนนะไหนนะ
ติ๊กต็อกหนูอ่ะ
วันนี้งานบวชครับมาเจอแฟนตัวจริงครับตัวยงเลยครับเนี่ยครับ
ห้องน้ำเข้าได้ปกติ